ว่าในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะดังนั้นถือว่าเราก็จะได้แสดงถึงความรักและก็ความกตัญญูนะคะต่อบรรพบุรุษในวันนี้นะคะในช่วงเวลาของ season ค่ะการต้อนรับนักท่องเที่ยวของเราทุกท่าน ต้องไม่ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณทาง ธนาคารและก็รวมถึงชาวภูเก็ตนะคะที่มีความรุ่งเรืองและก็ความงดงามนะคะ นะคะ 非常精彩的开幕式在哪里呢？就是在我们的 of the Chinese New Year twenty twenty-five.
และสำหรับเพลงสุดท้ายนะครับปันปันขออนุญาต
สุพรรณไพท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกับผมนายสาโรจน์ อังคณาพิลาส
ประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับก็ผมนายสม
Four, three, two, one. 开始。We hope you will enjoy the And winners, this is City Municipality Party presented the Phuket Chinese New Year Fest จากแขกผู้เกียรติทุกท่านนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและก็เป็นสัญลักษณ์ของเรานะหนึ่งสองสามนี่คือตรุษ